ต้อนรับคุณอยู่ค่ะ ปีนปีนชีวิตผมมีโลมาพาไปจะไปที่ใดโลมาพาไปเฮ้อไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆจะจมหรือลอยจะล้มหรือลุกขณะนี้กำลังรอน้องโลมาที่กำลังผ่อนคลายกล้ามเนื้ออยู่หลังจาก spinning ไปเมื่อสักครู่ ถ้าโลมามารับปุ๊บเราจะไปกันปั๊บถ้าที่อยู่ใกล้ๆก็เปียกเลย <laughs> อ่าถอยหลังหน่อยดีกว่านะคะโลมามารับปุ๊บเราจะไปกันปั๊บอยู่ใกล้ๆก็เปียกฉ่ำเลยละค่ะ ปีนปีน let's go on on สิงห์สมุทรครับผม ไปแล้วนะ ไปแล้วครับ ชีวิตผมมีโลมาพาไปจะไปที่ใดโลมาพาไปเฮ้อเฮ้อเด็กๆนะครับเปียกไม่รู้ด้วยนะครับปีนปีนไม่โกรธโลมานะครับถ้าเปียกนะครับปีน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 ไป เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับเสียงปรบมือให้หน่อยครับผม เอ้ยโค้งหน่อยโค้งหน่อยครับลูกพี่โค้งหน่อยครับบ๊ายบายครับผมเฮ้ย Now finish show time สิงห์สมุทรผู้ซ้อนน้องเอเอกอุ่นจันทร์พร้อมด้วยเทรนเนอร์สุวัฒน์เทรนเนอร์อาราดาเทรนเนอร์สิทธิชัยเทรนเนอร์ชัดชัยอำลาคุณได้รับไปก่อนครับบ๊ายบายค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะออกซ้ายนะคะนั่ง